สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมการติดตั้ง epoxy self leveling ที่มีความทนทานและมีความสวยงามนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันครับ epoxy self leveling ติดตั้งเพื่ออะไร ติดตั้งในโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ ได้ทุกประเภทนะครับ ติดตั้งเพราะว่าทนต่อการกัดกร่อนของสารเคมีได้ดี มีความสวยงาม สามารถเลือกสีในการลงได้ แล้วก็ทำความสะอาดค่อนข้างง่ายนะครับ การติดตั้ง self leveling จะต้องมีช่างที่ชำนาญการพอสมควร เนื่องจากพื้นผิวหน้างานค่อนข้างทำงานยาก จะต้องมีการวัดระดับความชื้นก่อนทำงาน เพราะความชื้นทำให้หน้างานเรามีปัญหา อาทิเช่นเกิดฟองอากาศ เกิดรูพุน เกิดอีพ็อกซี่แตกตัว จะมีผลเรื่องการยึดเกาะครับ ข้อดีของพื้นอีพ็อกซี่มีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูนะครับ หนึ่งตัวพื้นอีพ็อกซี่มีความแข็งแรงทนทานรองรับเครื่องจักรที่มีน้ำหนักได้ สองนะครับพื้นอีพ็อกซี่มีความทนต่อการกัดกร่อนของสารเคมีได้ดี ในโรงงานอุตสาหกรรมที่ใช้สารเคมีเป็นหลักอีพ็อกซี่เนี่ยแหละครับเป็นพื้นที่เหมาะที่สุด สาม พื้นผิวเรียบเนียนง่ายต่อการทำความสะอาดครับ สี่ เพิ่มมูลค่าให้กับพื้นโรงงานทำให้พื้นโรงงานดูทันสมัย สวยงามสะอาดตาครับ คิดถึงอีพ็อกซี่คิดถึง วีโก้เทคครับ
ขอบคุณครับผม
วีโก้เทค บริการรับติดตั้งระบบกันซึม เคลือบพื้นอุตสาหกรรม และซ่อมแซมโครงสร้าง ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ สาม เจ็ด